เอาเอาเอาทำท่ากิน อ่ะป้อน กินหน่อย
อ่าเงียบอ่าอร่อยจังเลย
ได้กินไอติมบ่ละ อร่อยเนาะเออเออ ขออ
อืมี
ก ขออีกหน่อยพี่เวีย
อ่าหมดแล้วเฮ้ยทำร้ายรถ
อย่าทำลายรุด
หมดแล้ว
หมดแล้วไอติมหมดแล้วเอาพี่เวียปั่นงามตาวิ่งไล่วิ่งไล่รถพี่เวียเลย ขึ้นขี่รถจักรยานกับพี่เวียเร็ว
ไปแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้ มาเร็วมาเร็ว เหลือใครขึ้นขี่จักรยานกับพี่เวียมาเร็ว
ขโมยใจดี เอาเยอะเยอะเยอะ มาเร็วมา เมโล
อ้าวยายวาดก็ขอเหมือนกันอ่ะ
มาเร็วมา อืมไปไหมไม่ไปไหม กอดกัน อืม กินลูกอม
อืม
เฮ้ยมันเดินตาม
หิวเนาะ เอาไปขับรถเอง เอาไปแล้วนะ
กินไหม เฮ้ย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 
อย่า
ขาหลังขาหลัง
อย่ามานะ
ขอกินหน่อย กินลูกอม
เรื่องไปไหนเนี่ย
เป้นี่เอามาปั่นนานี่นี่นี่นานู่นนู่นไป ไปตามพี่เวียไปมา มาถ้าอยากกินมานี่หนู เป้ไปทางนู้นดิ เดี๋ยวงามตาวิ่งไล่หนูได
ไม่ อย่า
เออ <laughs> จบแล้วไม่รู้ เฮ้ย ไป ตามไป ตามไปกินลูกอม โอ้วิ่ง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 สับขาอย่างไวอะ